มาวิเคราะห์พื้นฐานแบบกระชับและกราฟสินทรัพย์แบบคูๆผ่าน Indicator MACD กันเช่นเคยนะครับ วันนี้สินทรัพย์คูๆของเราคืออะไรไปดูกันครับ เป็นหุ้นเล็กสเปคแรงใน SET Index Thailand นะครับ หุ้น HPT หรือว่าบริษัท Home Pottery Public Company Limited นะครับ ไปดูความน่าสนใจของเขากันเลยนะครับ โดยหุ้น HPT นะครับ เป็นผู้ผลิตและจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องเคลือบดินเผา ประเภท เฟนชานะครับ เพื่อใช้ บนโต๊ะอาหารและเป็นเครื่องใช้ในครัวเรือนสำหรับการใช้งานในโรงแรมภัตตาคารร้านอาหาร หรือบ้านที่อยู่อาศัยอาทิจานชาม ชุดน้ำยา ชุดกาแฟและแก้วเป็นต้น โดยบริษัทผลิตสินค้าภายใต้สินค้าของผู้สั่งผลิต และมีสินค้าภายใต้ตาสินค้าของตัวเองที่ทำเอง ก็เช่น ยี่ห้อเพทายและ Hard at Home นะครับผมเกาะตัวงบการเงินก็ถือว่าสวยเติบโตมากนะครับ รายได้เพิ่มขึ้น 56% Q1Q ไตรมาสต่อไตรมาสนะครับ ตัวกำไรเพิ่มขึ้น 130% Q1Q ไตรมาสต่อไตรมาส ตัวหนี้สินลดลง 5% Q1Q นะครับ ตัวสินทรัพย์เพิ่มขึ้น 4% Q1Q เรียกว่าโตมากนะครับ รายได้กำไรนะครับผม ตัว PE อยู่ที่ 14 เท่านะครับ ตึงๆ ราคานี้ก็ลงทุน 14 ปีคืนทุนนะครับ PBV Book Value ก็ตึงๆ อยู่ที่ 1.63 เท่า ก็ราคานี้ก็ซื้อได้แพงกว่าเจ้าของประมาณ 1.6 เท่านั่นเองครับ DE ratio ดีมากๆเลยนะครับ น้อยกว่า 1 นะครับหนี้สินทุนแค่ 0.14 เท่านะครับ ก็ตัวนี้สวยงามมากนะครับ valuation นี้สวยงามนะครับผม DE ratio ต่ำเช่นนี้ก็สภาวะเศรษฐกิจผันผวนเช่นนี้ก็น่าจะสบายหรือไม่เหนื่อยมากนะครับยิวปันผลมีมาให้อย่างจุใจที่ 4.96%ต่อปีนะครับ เพื่อใครสนใจก็ไปศึกษาเชิง VI กันได้นะครับผมแต่ถ้าเพื่อนใดไม่สนใจเชิง VI ก็ไปเป็นสายเทรดเข้าออกตามกราฟกันเลยครับ โดยตัวกราฟ Time Frame Month พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำได้ 2 แท่งบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพใหญ่ Time Frame Month นะครับ เพื่อนๆที่เล่น Time Frame Month ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกแล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Week ภาพระยะกลางนะครับ Time Frame Week พบว่ามีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัด เส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆบ่งชี้เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายในภาพระยะกลาง Time Frame Week นะครับเพื่อนๆที่เล่น Time Frame Week ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรก แล้วก็ต้องมือว่างไปก่อนนะครับ ยังไม่ต้องมีของนะครับ ไปดูตัว Time Frame Day ครับก็ยังเป็นสัญญาณขายอยู่ครับ มีการตัดลงของ MACD line เส้นสีน้ำเงินตัดเส้นสีลายสีแดงลงไปมี histogram สีแดงจมลงไปใต้น้ำกันยาวๆเพื่อนๆที่เล่น time frame day ก็ต้องขายตั้งแต่ histogram แดงแท่งแรกเลยนะครับ โดยสรุปแล้ว HPT ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในผู้นำเรื่องของงานเครื่องเคลือบดินเผานะครับ งบการเงินสวยนะครับ รายได้กำไรโต valuation ก็ถือว่าตึงๆนะครับ แต่หนี้สินต่อทุนต่ำแล้วก็ปันผลค่อนข้างดีนะครับ เพื่อนๆที่สนใจลงทุน ก็อาจจะต้องดู valuation ก่อนลงทุนเพื่อให้มีแต้มต่อนะครับผม แต่ถ้าเพื่อนใดสนใจเชิงเทคนิคก็ต้องขายทั้ง 3 time frame นะครับผม เป็นสัญญาณ sell สัญญาณขายหมดเลยนะครับ ผมต้องรอสัญญาณเข้าใหม่อีกรอบหนึ่งนะครับ ยังไม่มีสัญญาณเข้าซื้อนะครับ ก็ฝากกันไว้สำหรับสายเทรดวินัย Mindset Money Management การทำตาม Indicator และ Time Frame ที่ใช้อย่างเคร่งครัด ก็จะช่วยให้เพื่อนรักษาเงินต้น แล้วก็ล็อกผลกำไรไว้ได้นะครับ แล้วก็มาฝึกซ้อมกับพวกเราไปทุกวันนะครับ กับพวกเราสองหมอขอลงทุน ขอบคุณที่รับชมรับฟัง และพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ
ถ้าเพื่อนๆชอบคอนเทนต์ดีๆ มีประโยชน์อย่างนี้ รบกวนเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และติดตามผลงานต่างๆ เราได้ในช่องทางต่างๆ ดังนี้ ขอบคุณครับ